สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินจัดล็อกแบ่งขาย อยู่ติดถนนลาดยาง บนเนื้อที่โฉนดแปลงละ สองร้อย ตารางวาถึง หนึ่ง ไร่ มีทั้งหมด สิบ แปลงในพื้นที่ตำบลบิงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ขอให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินของเราเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงมีทั้งหมด สิบ แปลง เนื้อที่ตั้งแต่ สองร้อย ตารางวาไปจนถึง หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบแปด ตารางวา ที่ดินทุกแปลงอยู่ติดกันทั้งหมดนะครับ จะมีหน้ากว้างติดถนนลาดยางแปลงละไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า เมตร พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยหกสิบสอง เมตร ในส่วนของแปลงที่ดินทั้ง สิบ แปลง แปลงที่หนึ่งจะมีเนื้อที่ หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบแปด ตารางวา แปลงที่สองจะมีเนื้อที่ หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบห้า ตารางวา แปลงที่สามถึงแปลงที่เก้าจะมีเนื้อที่เท่ากันคือ สองร้อย ตารางวา และแปลงสุดท้ายของที่ดินจะมีเนื้อที่ หนึ่ง ไร่ จะอยู่ติดกับศาลากลางหมู่บ้าน มีไฟฟ้าประปาพร้อม ในส่วนของแปลงอื่นๆสามารถขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาสร้างที่อยู่อาศัยได้ครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนลาดยางทางหลวงจังหวัดเชื่อมระหว่างบ้านเหมต่ำไปยังบ้านบิง บริเวณถนนมิตรภาพทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองครับ ที่ดินทุกแปลงเป็นที่นาอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ สอง เมตร แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ที่ดินของเราจะเหมาะสำหรับซื้อเก็บไว้สร้างบ้าน ทำไร่นาสวนผสม หรือจะขุดลอกทำเป็นโคกหนองนาก็ได้ครับ บริเวณนี้สามารถมาถมดินสร้างเป็นที่อยู่อาศัยได้ สำหรับอัตราค่าถมดินสำหรับแปลง สองร้อย ตารางวา กรณีต้องการถมให้สูงเท่ากับถนนด้านหน้า จะอยู่ที่ประมาณแปลงละ หนึ่งแสน บาท หากต้องการถมเป็นไร่จะอยู่ที่ไร่ละ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อพื้นที่หนึ่งไร่ต่อความสูงหนึ่งเมตร หรือท่านใดต้องการซื้อดินมาถมเป็นรถบรรทุกขนาดหกล้อก็จะอยู่ที่รถละ สองร้อยห้าสิบ บาทพร้อมเกรดเกลี่ยครับ ที่ดินบริเวณนี้จะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพเพียง สอง กิโลเมตร ห่างจากวัดห่างจากโรงเรียนและห่างจากชุมชนบ้านบิงมาประมาณ สอง กิโลเมตร อยู่ห่างจากแยกดอนหวาย สี่จุดหก กิโลเมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมา สิบแปด กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองโคราช ยี่สิบห้า กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินมีทั้งหมด สิบ แปลง แบ่งแยกโฉนดไว้เรียบร้อยแล้ว ต้องการขายในราคาตารางวาละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท สามารถเลือกซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งได้ หรือจะซื้อเหมาทั้งหมดก็ได้นะครับ เจ้าของที่ดินจะคิดราคาพิเศษให้ครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้ ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินขึ้น เดี๋ยวยังไงจะได้คุณภาคินพาชมที่ดินแต่ละแปลงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับที่ดินของเรานะครับจะอยู่ติดกับ ถนนโยธาธิการนะครับเส้นนี้เลยนะครับ บริเวณนี้จะมีทั้งหมดสิบแปลงนะครับ ยาวติดถนนนะครับ สามร้อยสามสิบเมตรนะครับที่ดินทุกแปลงจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านย่าปลอก ตำบลบิงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านหน้าเราจะเป็นหมู่บ้านนะครับบ้านย่าปลอก บริเวณนี้จะมีทั้งหมดสิบแปลงนะครับ อยู่ติดกับคลองน้ำด้วยนะครับ แปลงที่หนึ่งนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบแปดตารางวา หน้ากว้างติดถนนนะครับประมาณสี่สิบเมตรนะครับ ลึกลงไปจนถึงแนวคันนานะครับ จะเป็นแนวเขตที่ดินของเรานะครับไปจนถึงแนวต้นตาลนะครับ ลึกลงไปประมาณ สามสิบเมตรนะครับ แปลงนี้เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบแปดตารางวาเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ มีทั้งหมดสิบแปลงนะครับแบ่งแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้จะเป็นในส่วนของแปลงที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับคือถนนโยธาธิการที่อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเรา เป็นที่นานะครับอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณสองเมตรนะครับ ด้านนี้จะเป็นคลองน้ำนะครับขั้นระหว่างแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองนะครับ ในส่วนของแปลงที่สองนะครับจะเริ่มจากบริเวณนี้นะครับจะมีสระน้ำลูกเล็กๆอยู่หนึ่งลูกนะครับอยู่ติดกับต้นตาล หน้ากว้างนะครับประมาณสี่สิบเมตรเช่นเดียวกันนะครับไปจนถึง แนวต้นไม้ใหญ่นะครับ แปลงนี้จะมีเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบห้าตารางวานะครับ เป็นแปลงที่สองนะครับ สำหรับแปลงที่สามนะครับไปจนถึง แปลงที่เก้านะครับจะมีเนื้อที่ สองร้อยตารางวานะครับ แปลงละสองร้อยตารางวานะครับจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ยี่สิบหกเมตรนะครับลึกสามสิบเมตรนะครับ เป็นที่นาเช่นเดียวกันนะครับอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณสองเมตร แปลงสุดท้ายนะครับจะอยู่ด้านหลัง ศาลากลางหมู่บ้านนะครับบ้านย่าปลอก แปลงสุดท้ายจะมีเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ ด้านท้ายนะครับจะเป็นแนวคันนาทั้งหมดเลยนะครับจะมีเสาคอนกรีตปักไว้นะครับ จัดเป็นล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งหมดสิบแปลงนะครับ แปลงละ สองร้อยตารางวาจำนวนเจ็ดแปลงนะครับ แล้วก็จะมีแปลงหนึ่งไร่นะครับแปลงสุดท้ายนะครับ อยู่ด้านหลังศาลากลางหมู่บ้านนะครับ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นแปลงหนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบห้าตารางวานะครับ ข้ามคลองไปก็จะเป็นแปลงหนึ่งไร่ หนึ่งงานยี่สิบแปดตารางวานะครับเป็นแปลงแรกนะครับ อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพมาประมาณสองกิโลเมตรนะครับ ในเขตพื้นที่ตำบลบิงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ห่างจากหมู่บ้านนะครับห่างจากโรงเรียนบิงมาประมาณ สองกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับ อ่าเป็นถนนที่เชื่อมระหว่าง ถนนมิตรภาพกับถนนเพชรมาตุคานะครับหมายเลขสองสองหกนะครับ สำหรับถนนโยธาธิการเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ มีไฟฟ้ามีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ด้านหน้านะครับสำหรับ แปลงหนึ่งไร่นะครับแปลงที่สิบนะครับแปลงสุดท้ายนะครับมีมีเสาไฟฟ้านะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเรา ท่านใดสนใจแปลงไหนนะครับสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดขอดูโฉนดของที่ดินแต่ละแปลงได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับจะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ